กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากเลขออกแล้วครับก็มี นักเสี่ยงโชคนักแสวงโชคครับประชาชนชาวบ้านเนาะครับเนาะ เพิ่นมีโชคมีลาภกับแม่ฮันนี่ครับ ได้นำพวงมาลัยพวงมาลัยสีแดงครับมาไหว้แม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมกำลังไหว้อยู่ทางพุ่นล่ะครับเนาะ แต่ที่สำคัญนี่เพิ่นมากลุ่มใหญ่ครับ เอฟ ซี มากลุ่มใหญ่ เพิ่นได้กันทั้งบ้านว่าซั่นครับ งวดนี้งวดนี้ครับ เพิ่นจุดธูปนำโชคเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สิได้เลขตัวใดจะจะจังๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มารับชมรับฟังกันครับมาเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ได้นะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
อยู่ทางไหนเนาะครับนี่
อะไรไปชุมพลบุรีครับ
ชุ
ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
อำเภอชุมพลบุรีเมืองปะไหลเนาะ
ครับผม
โอ้ครับผมครับผมเนาะอ่ามีโชคมีลาภกันเนาะครับเนาะโอ้ตัวไหนครับนี่จุดธูปได้ตัวไหนครับ
นี่ครับเน็ตไทยอะไร
โอ้นี่นี่บ่ครับผม ขอขอโทษขอโทษขอโทษด้วยครับเด้อขอโทษครับผมบ่าวแอมโลทงครับ ครับผม เดี๋ยวครับ ให้ ให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนครับ
เอาให้คนจุดนี่ว่าเป็น
เออได้
คนจุดนี่แนมก่อน อยาก
อ่ะศูนย์เจ็ดสี่บ่ครับนี่
นั่นแหละเห็นไหมเออว่าเออว่า
เราบอกว่า
นี่ผมฝันงวดนี้เลยนะ ที่ฝัน เจ็ดสี่
กำลังสูกันอยู่ว่าเป็นเลขหยัง
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่หรือว่าหรือว่าศูนย์แปดสี่
แม่นบ่ครับ
คล้ายๆเนาะ
ใช่ครับ
ที่ว่าตัวไหนครับ
ผมว่าคิดว่า คือว่าอะไรครับ
คือบ่าวแอมวาเนาะศูนย์เจ็ดสี่
ครับ อ่าครับ
ครับผมศูนย์เจ็ดสี่หรือว่าศูนย์แปดสี่ อืมครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพิ่นมีโชคมีลาภ
ครับ
ก่อนใหญ่เนาะครับเนาะ
เลยมาหาแม่ไว้
โอ้มาหาแม่เนาะครับเนาะ
ครับมามาถวายชุด
ครับ
มามาสองเทื่อแล้วครับ
มาสองเดือนแล้วมาสอง
มาสองเทื่อแล้วเนาะครับ
นี่เทื่อที่สองครับ
อยู่บ้านเดียวกันเนาะครับนี่เนาะอืมอยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านเดียวกัน
บ้านไผ่ขลาครับ
บ้านไผ่ขลาชุมพลบุรี
โอ้
ไผ่ขลาที่เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เลยครับ
บ้าน โอ้บ้านไผ่ครับพลาพลา
ไผ่ขลา
ไผ่คลาโอ้ครับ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 
แม่ครับ อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ
ครับผมครับผมศูนย์ เจ็ดสี่เนาะ
ครับ
ครับผมเอาลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมครับผมขอให้มีโชคมีลาภครับเดี๋ยวสิจ้องให้เบิ่งอีกครับ เพื่อความแน่ใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ โอ้ยโอ้ยสะเนือนเสียงรถแทรกซ้อนเข้ามาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่มันก็บ่ชัดเจนคือว่าล่ะครับท่านผู้ชม
ชัดบ่ครับชัดว่า
ผมว่ากับว่าตัวเก่าล่ะครับศูนย์เจ็ดสี่เนาะ
แม่นเออเออ
ครับผม
มันทับสูงเลยเนาะทับบนเลยเนาะ
ครับผม
ครับผม
ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่
แล้วงวดนี้ซื้อมาถวายอีกเลยครับ
ครับผมครับผมเอาครับผมเนาะขอให้มีโชคมีลาภครับคุณพี่เพิ่นอยู่ที่ สุรินทร์ครับ อันนี้นี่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 พี่ก็มีโชคอีกบ่ครับนี่ โอ้เพิ่นกำลังจุดครับผมเอาบ่เป็นหยังครับพี่เพิ่น จุดธูปให้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ มาติดตามแบบใกล้ชิดครับเดี๋ยว บ่าวแอมมาทงนี่ ขออนุญาตจับปิงปองไปฝาก เอฟ ซี จักหน่อยเนาะครับเนาะสาธุสาธุแม่ฮันนี่ ขอโชคขอลาภเด้อครับงวดนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจับให้ครับ แม่ฮันนี่สีอีสานครับ โกเล่โกเล่เนาะครับเนาะ เอาสองตัวรางก่อนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาสองตัวรางก่อน ห้าครับผม ได้เลขห้า เอาได้ห้าสี่ครับ เลขล่างได้ห้าสี่ด้วยครับ เอฟ ซี เนาะ โอ้สาธุสาธุแม่ฮันนี่ เลขล่างห้าสี่ครับบาทนี้สิเอาเลขสามตัวครับเนาะเอาเลขสามตัวไปฝาก เอฟ ซี ครับ เลขสามตัว
อ๋อหมายเลขหมายเลขมันบ่ครับ
ครับครับครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อ๋อนี่นะนี่นี่
โอ้นี่นี่พี่พี่เพิ่นอันนั้น
เจ็ดศูนย์สองสองศูนย์เจ็ด
อืมนี่พี่เพิ่นเห็น เจ็ดศูนย์ แล้วก็เลขสองเนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์สองก็ได้เพิ่นว่างวดนี่อ่ะเดี๋ยวบ่าวแอมเราส่งสิจับตัวเลขสามตัวก่อนครับ งวดในห้าสี่ เลขหนึ่งครับลูกแรกเลขหนึ่งเนาะครับเนาะ แค่ตรงๆเลย อ้าว หนึ่งอีกแล้วครับ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง ที่เป็นหนึ่งหนึ่งอย่างน้อเนาะบาทนี้เนาะ หนึ่งหนึ่งห้าครับ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งห้าเนาะครับเนาะ ในหนึ่งหนึ่งห้าครับเลขสามตัวเลขสองตัวได้ห้าสี่ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามครับตัดเลนครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่พุ่นครับพุ่นครับเพิ่นจะกลับแล้วครับพุ่นนะเพิ่นอยู่ชุมพลบุรี ครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้าบอกได้นะคะชุดก็มีนะคะ
ครับผม
ได้นะคะ
ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงนี้สิจดตัวเลข ไปแคปหน้าจอเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับเลขของพี่หนุ่มสุรินทร์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อำเภอชุมพลบุรีครับเป็นเมืองปลาไหลครับท่านผู้ชมเนาะเมืองปลาไหลใหญ่เมืองปลาไหลเผือกครับท่านผู้ชมเนาะ จุดธูปนำโชคครับจุดธูปนำโชคได้สามตัวครับศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ครับท่านผู้ชมเนาะ เลขสามตัวครับเลขสามตัวศูนย์เจ็ดสี่กับตัดเลนเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมมาตรงนี่จุดธูปนำโชคไปฝาก เอฟ ซี ทั้งบ้านครับ จับสองตัวล่างครับ ได้ห้าสี่ห้าสี่ครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพี่หนุ่มสุรินทร์กับบ่าวแอมมาทงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เตียะตะยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมมาทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาเมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุขอขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ